สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะมาใส่ขนตาเบอร์ที่สองให้ดูนะคะว่าเบลเบลยังไงนะคะ ก่อนแรกเราต้องติดใต้ตาก่อนนะคะ กันเพื่อไม่เลอะนะคะ แล้วก็คนไหนที่กรีดอายไลเนอร์ไม่เป็นนี่ ใช้แบบนี้เลยนะคะ จะง่ายดายมาก แล้วก็ไม่เลอะด้วยค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็เขย่าเขย่าก่อนจ้า ทำเหมือนทุกทีนะคะ ไปอีกนะคะ ทำแบบนี้นะคะ สองหรือว่า สามถึงห้า วินาทีนะคะ แล้วเราค่อยมาติดขนตากันนะคะ เราก็มาทำแบบนี้นะคะ เขาก็จะติด แม่เหล็กก็จะดึงดูดเข้ากันนะคะ นะคะ สวยมาก อลังการมากนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็หนีบขนตามาแล้วนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยจ้า เอาตรงกลางนะคะ แบบนี้ นี่เขาก็ดูดเข้าไปแล้วนะคะ ดึงหัวลงนะคะ แบบนี้นะคะ สวยมากเลย ลูกค้าที่สั่งออเดอร์เมื่อวานนี้กับวันนี้วันจันทร์ส่งให้นะคะ ก็ หนึ่งถึงสี่ วันนะคะ ถึงนะคะ นั่นแหละค่ะ อุ๊ย สวยมากเลยอะ สวยมากติด แล้วก็อย่าลืมเอาเทปนี้เราออกนะคะ เอาเทปออกแล้วก็จะได้หางตาที่สวย เห็นไหมคะ นี่ แล้วก็ไม่เลอะด้วยนะคะ อืม สวยมาก อลังการมาก ว้าวว้าวมากเลย อันนี้สำหรับสวยมากเลย ฝากด้วยนะคะ แล้วก็กราบขอบคุณลูกค้าทุกๆคนนะคะ ที่สนับสนุนน้องวนิดา แล้วก็อุดหนุนสินค้าของน้องวนิดานะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ฝากอายไลเนอร์แม่เหล็กนี้ด้วยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ